ตอนนี้นะคะเลยนะคะ ก็อยู่บนรถนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะไปร้านกาแฟใหม่ของหนองกระทิงนะคะ นี่หรือเปล่าคะ นี่ไง Live and Learn Garden แดนกระทิงนะคะ นี่หน้าร้านจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนนี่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  จะมีรูปกระทิงนะคะ สวนเราไปสวนอะไรก่อนดีคะทุกคน
มีอะไรบ้าง
เราไปสวนคิดถึงพ่อกันนะคะ
มีกระทิงตอดไหม
อาบน้ำกระทิงอาบน้ำ
ไหนอ่ะ
ขอบคุณเสื้อนะคะ เสื้อที่สวยมากเลย
งั้นครับ
ทุกคนเสื้อตัวนี้สวยมาก
ถอดแมสก็ได้ลูกลูกถอดแมส
ต้นเป็นธัญพืชนะครับ
อะไรมีอะไรบ้างลูก
มีมะระนะครับมะระขี้นก
อ๋อ
ใช่คล้ายๆขี้นก
อ๋อมาลักกี้นก
อ่านไม่เจอเชื่อ
ลูกอะไรครับ
อะไรนะคะ
มันกินได้นะ
คือลูกอะไรอ่ะ
เป็น ถ้าภาษาอีสานเรียกว่าลูกน้ำ
ลูกน้ำแต่ภาษาเหนือเขาเรียกว่า
ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกอะไร
เหมือนมะละกอเลย
ไม่ใช่ลูกนี่ฟักด้วยชี้ฟั
โอ้นี่ไง
กมีฟักด้วยเห็นไหม
อันนี้อะไร ก้อนอะไรกลมๆมัน
ฮะ นี่ไงอันเหมือนกัน
นี่ไงมะละยามา
มีปลาด้วยมีปลาด้วยครับนู่นนู่น
ทุกคนฮะ ตั้งแต่คนเดินอ่ะ นั่นไงจระดำๆโผล่โผล่ วันนี้เราก็อยู่กับ โรงเลี้ยงสัตว์นะคะ
เป็ดค่ะ
ไหนลูกโอ้โหมีป้าป้าบด้วยมา
เป็ดค่ะ
ไม่เห็นนะคะ
ดูตรงนี้มาดูตรงนี้ครับมาดูตรงนี้โอ้โหป้าป้าบ
เราจะแกล้งเป็ด
มา
เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลากินพืชนี่
เอาเยอะไปเลย ปลากินพืชทุกคนไก่อือแตก นู่นน่ะมันไก่ขาวด้วยมีไก่ขาวด้วย
เออแม่ แม่อยากเลี้ยงไว้ที่บ้านไงสามตัว
ไก่ออก ไก่ขาวมันจะไปจิกกล้องนะ
หมูอยู่ตรงไหนนะ
ไก่ขาว
หมู
มันอยู่ในกรงอยู่ ไปดูไก่พันธุ์ไปดูหมู
ลูกกบเต็มเลย ลูกกบเต็มเลยครับ เต็มเลยครับ
ดูเต็มเลย
โอ้มีสอง
มีหลายสีมากเลย
ใช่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 
โอ้มีตัวนอนอยู่ตรงนี้
นี่ไง ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าก้อนฟ้าตกลงไป
มันก็จะเปียก
ก็ดู
โอเค โอเคไหมครับ
ตัวอะไร
เหมือนกันไหมครับเจ๊
ใช่ แต่น้ำตรงนี้เยอะกว่า
เหมือนกันไหมเป็นกบเหมือนกันไหมครับ
เจ๊กบอยู่เย็นตรงนู้น
โอเคโอเคโอเค
ไปตรงโน้นกองกัน
อ๋อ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  มันเย็นนะลูกมันเย็น ฝั่งนี้มันร้อนฝั่งซ้ายมันร้อนเนี่ยเขาก็จะหนีไปที่ตัวเย็นตรงเย็นเย็นเห็นไหม เนี่ยมุมนี้เย็นเย็นเห็นไหม
โอ้ยโอ้ยอ่ะโอ้ยโอ้ยแต่โอ้ยโอ้ย ทุกคน
อันนี้อะไรครับหมูเหรอครับ
กินข้าวเปียก ใช่ครับหมูหลุมมั้งคะ
กี่ตัวนี้เขามีกี่ตัว
สองมีสองตัวเองเพราะว่ามันตัวใหญ่
อ๋อ
ตรงรับไม่ไหว
ไก่ดำ
ไก่ดำ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โซนของการเพาะพืชนะคะนี่
มีหลายพันธุ์ครับชนิด
ใช่แล้วค่ะ
มีต้นหม่อนด้วยเนี่ย
อันนี้จะเป็นต้นเล็กๆนี่ก็มีอุปกรณ์ทำพืช
อย่าไปใกล้เขานะลูกอย่าไปใกล้เขา มีต้นหม่อนด้วย
มีสักต้น เอ๊ะ ก็เห็นเฉียวยังไงอีชีก็ไปนั่งอันโน้นดิดู
เดี๋ยว
ไปดิ ไปนะฮะ ไปแล้วนะคะ one เอาไกลๆเลย one two ไปว้าว I love you little bit.
ชุบชุบ ชี้ชี้มาเลย
ขึ้นมาตรงไหนอะ ฟ้าขึ้นมาตรงไหนอะ แล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกุ้งกุ้งกิ้งกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม YouTube 2 ช่องนี้นะคะ 1 Oey-Oey&I-chi 2 หนุ่มศรีสะเกษเมืองเขลานะคะ คือช่องไหนนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ